ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ สัปดาห์หน้านี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่20เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่26ต้องบอกแบบนี้ว่าดาวหลายๆดวงนะครับเดินในทิศทางที่เอื้อประโยชน์กับชาวลัคนาราศีตุลไม่น้อยทีเดียว นับตั้งแต่ดาวอาทิตย์นะครับที่โคจรลอยกลางฟ้าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนการงาน ดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะครับโยกหน้าชาวลัคนาราศีตุล รวมไปถึงดาวพุธ นะครับที่ไปลอยอยู่ในภพที่9ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชาวลัคนาราศีตุลนะครับในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการเจรจาต่างๆนั้นสำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดี ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้วงานที่ผ่านมามันน้อยหรืองานที่ผ่านมามันพลาดเป้าไปเหนื่อยแต่ไม่ค่อยได้ผลตอบแทน สัปดาห์หน้านี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณเหนื่อยแต่จะได้ผลตอบแทนที่ดี บอกกันง่ายๆว่ามีโอกาสจะได้เงินเจรจาอะไรก็แล้วแต่มีแต่เงินเงินแล้วก็เงิน ก็มีโอกาสจะรับทรัพย์ไม่ยากครับโดยเฉพาะในวันพฤหัสที่23และวันเสาร์ที่25กรกฎาคม2วันนี้เป็น2วันของชาวลัคนาราศีตุลที่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีใครที่นิยมเรื่องของการเล่นหุ้นให้เล่นใน2วันนี้มีโอกาสจะรับทรัพย์ นะครับส่วนจะเล่นยังไงจะซื้อจะขายไปดูเองนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตามดาวแล้วจะมีโชคลาภจากเรื่องของหุ้นนะครับใน2วันที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว อย่างกันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุลสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่คุณนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี เป็นสัปดาห์ที่การงานนั้นพลิกกลับขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นะครับแล้วช่วงวันที่ happy อีกวันหนึ่งก็คือในช่วงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์อาทิตย์ที่26กรกฎาคม วันนั้นจะมีเรื่องราว happy เกิดขึ้นมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นมีความสบายอกสบายใจพูดง่ายๆคือเป็นวันที่คุณเหมือนกับ คุณยิ้มได้เป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเบิกบานเป็นวันแห่งความสุขนั่นเองนะครับ การติดต่อใดๆก็ตามที่จะเป็นการติดต่อแห่งการเดินทางที่ต้องเดินทางและมีการเจรจาติดต่อในลักษณะนี้หรือเป็นการติดต่อกับคนทางไกล นะครับวันอังคารที่21เป็นวันที่ดีที่สุด ส่วนวันที่โชคไม่ดีนักในสัปดาห์หน้านี้ก็คือในวันจันทร์ที่20นะครับวันจันทร์ผมว่าคุณชิวๆอ่ะไม่ต้องไปอะไรกับมันมากหรอกนะมีอะไรก็ทำแม่งไปอย่าไปซีเรียสมากแต่อย่าไปหวังผลในกับมันเพราะว่ามันเป็นวันที่คุณไม่ค่อยได้ผลลัพธ์อะไรที่ดีหรอกในวันจันทร์ ที่จะถึงตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นในสัปดาห์นั้นหน้านี้คนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วก็เอาใจใส่ดูแลกันได้ดียิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีตุลจะมีพลังผลักดันมีอารมณ์ทางเพศอย่างมากฉะนั้นคุณก็พยายามเหลือเกินนะครับที่จะต้องหาที่ปลดปล่อยในช่วงสัปดาห์หน้านี้ส่วนคนโสดนะครับสัปดาห์หน้านี้จะยังได้คนที่ไม่ถูกใจที่มาชอบเราเราก็ไม่ค่อยชอบเขาส่วนไอ้ที่เขาจะไอ้ที่เราจะไปชอบเขาเขาก็ไม่ค่อยมีไมตรีเท่าไหร่แล้วคนโสดก็ไปลุยในเรื่องของงานก่อนผมว่าดีที่สุดลุยเรื่อง make money ก่อนและสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าการเงินคล่องตัวทั้งสัปดาห์